สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะ มาดูการทำมะนาวเชื่อมค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ หลังจากที่เราปอกเปลือกมะนาว แล้วก็ผ่าครึ่งมะนาวเรียบร้อยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ บีบน้ำบีบเมล็ดออกเรียบร้อย แต่ว่าน้ำบีบออกไม่หมดนะคะ ยังให้เหลือความเปรี้ยวอยู่นะคะ จะได้อร่อย ทีนี้ก็มาทำการคั้นเกลือค่ะ ใส่เกลือลงไปสามช้อนโต๊ะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คั้นเลยค่ะ บีบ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 คั้นคั้นนวดนวดค่ะ นี่ค่ะ คั้นเกลือรอบที่หนึ่งนะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยล้างออกค่ะ ช่วงที่ล้างเราก็คั้นไปด้วยค่ะ พอแล้วค่ะ คั้นเกลือรอบที่สองจ้า คั้นไปเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ บีบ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 นวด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 นี่ค่ะ คั้นเกลือรอบที่สองเสร็จแล้วค่ะ เปิดน้ำล้างเลยค่ะ น้ำสะอาดนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ล้างน้ำสะอาด ก็จะมีมะนาวลูกที่ ลูกที่เขาเปลือกแข็งๆนะคมพันก็จะนำออก เดี๋ยวเวลาทานจะจะได้นิ่มค่ะ นี่ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เปิดน้ำออกเลยค่ะ ต่อไปค่ะ คั้นเกลือรอบที่สามจ้า คั้นไปเลยค่ะ บีบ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 นวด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 นี่ค่ะ พึบพึบพึบ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ล้างออกเลยค่ะ พอค่ะ ต่อไปเราล้างน้ำสามน้ำค่ะ ล้างสามน้ำเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ พอค่ะ อันนี้เป็นน้ำที่หนึ่งนะคะ ต่อไปล้างน้ำที่สองจ้า เปิดน้ำออกเลยค่ะ จะไปล้างน้ำสุดท้ายจ้า ล้างน้ำที่สามค่ะ เอฟ ซี ค่ะ พอแล้วค่ะ ทีนี้เราก็บีบขึ้นได้เลยค่ะ เตรียมที่จะไปเชื่อมค่ะ บีบน้ำออกนะคะ ทุกขั้นตอน คำนึงถึงในเรื่องของความสะอาดนะคะ คำพันธ์จะใช้น้ำสะอาดแล้วก็ ใช้น้ำดื่มสะอาดแล้วก็ใช้ถุงมือค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ให้ถูกสุขลักษณะสะอาดปลอดภัย ต่อผู้บริโภคค่ะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เตรียมนำไปเชื่อมเลยค่ะ เตรียมนำไปเชื่อมเลยมันจะมี สะท้อนแสงนะคะ ใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย กิโลครึ่ง แล้วก็ น้ำเชื่อม ใส่ลงไปครั้งแรกสองร้อยมิลลิลิตรนะคะ เอฟ ซี ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะปึ๊บ ใส่ลงไปเลยจ้าแล้วก็นำไป ตั้ง นำไปตั้งไฟนำไปเคี่ยวไฟระดับไฟกลางนะคะ เอฟ ซี ค่ะเดี๋ยวครูพันธ์จะอัปเดตให้ดูนะคะการเชื่อมการเชื่อมมะนาวค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ เอฟ ซี ค่ะมาดูมะนาวเชื่อมคมพันธ์ค่ะนี่ค่ะกำลังเดือดน้ำเชื่อมกำลังเดือดค่ะ สุดยอดเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เอฟ ซี ค่ะมาดูมะนาวเชื่อมคมพันธ์ค่ะ สวยงามเลยค่ะนี่ค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ค่ะมาดูมะนาวเชื่อมคมพันธ์ค่ะ อี พี ที่สี่สิบเก้าค่ะนี่ค่ะกำลังสวยเลยค่ะ คลิปนี้คมพันธ์จะร้องเพลงให้ฟังนะคะ เป็นเพลงที่คมพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะคมพันธ์จะร้องเพลงสระไอไม้มะลัยค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ สระไอใช้ไลบาดตาอยู่หน้าอักษรใดนั้น หนูจ๋าจงจำเร็วพันสิ่งสำคัญจำให้ขึ้นใจต่อไอไตจำไว้ให้ดีต่อไอไตจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีสระไอใช้ไรบาดตา อยู่หน้าอักษรใดนั้น หนูจ๋าจงจำเร็วพลัน สิ่งสำคัญจำให้ขึ้นใจ ต่อไอไตจำไว้ให้ดี ต่อไอไตจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี จบแล้วค่ะ สระไอไม้มลายเป็นสระเสียงสั้น เขียนไว้หน้าพยัญชนะต้น อ่านออกเสียงไอค่ะ ตอไอไต ปอไอไป ขอไอไข ขอไอไข ไขไม่เอกไข่ ขอไอไข ไข่ไม่โทไข่ ไข ไข่ ไข่ นี่ค่ะกำลังสวยเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ มะนาวเชื่อมสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ อร่อยดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ แซ่บๆเลยค่ะ เดี๋ยวคำพันธ์มาอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มะนาวเชื่อมคำพันธ์ นี่ค่ะ สีสวยเลยค่ะ อี พี ที่ สี่สิบเก้า ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ สีสวยเป็นมันเงางามวาววับเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ